สวัสดีครับฝรั่งน้อย
สวัสดีค่ะ
ฝรั่งน้อยทำอะไร
ไป
อ่าไข่วันนี้จะกินไข่กับขนมปัง ทำให้ยาดาด้วยเหรอลูก
อืม
เออโหฝรั่งน้อยเก่งจังเลยนะคะ วันนี้อยากฝรั่งน้อยทำเองเลยเชฟ ใส่ขนมปังนะคะ อืมดูหน้าหน้าล้างหรือยังเนี่ย
Ja.
อ่าล้างหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวทานขนมปังกันแล้ว อื
Wow, het werkt.
ม อ่ะตักมาใส่สิลูก อันนี้ของยาดาอันนี้ของน้องไอซ์นะคะเดี๋ยวบรูทโอเค
Is genoeg.
อ่ะยกขึ้นมาทีนี้ อ่า
Is gewoon nog zwaarder van.
บรูทวดก็จะผ่าคนละครึ่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่ ฝรั่งน้อยทำเองเลยวันนี้อารมณ์ดี
Ja.
อ่าเลยขอบคุณครับยาดา เอตฮาเลย ใส่ ketchup ไหมมาดู ดิ
Ah, ik heb mezelf verbrand.
อ่ะทำดีๆนี่เอาโหยาดาพร้อมกินไหนดูดูหน้านี้สวัสดีค่ะหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่า ยาดาเอา broodworst ด้วยไหมจะได้ snijden อ่าโอเค อ่าเล smakelijk กินเจิด
Later. Later. สวัสดีค่ะ
อืมเนี่ย
Waarom?
ขอบคุณน้องไอซ์ยังขอบคุณหรือยังคะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ